บุญทิ้ง บุญทิ้งบุญทิ้งจ๋า บุญทิ้ง บุญทิ้งจ๋า อยู่ไหนจ๋า หิวหม่ำยัง บุญทิ้งจ๋า บุญทิ้งจ๋า หิวหม่ำยังลูก <laughs> หิวนะครับหิวแล้ววันนี้ร้องรอเลยนะครับสดใสกว่าเก่าแล้วครับ สดใสกว่าเก่าเยอะเลยวันนี้ดีขึ้นมากแล้วครับ หายป่วยแล้วนะครับ ไอ้ยะ <laughs> ว่าไงคะ มา ไหนหายป่วยแล้วทำไง <laughs> อ้าวโดดเร็ว โดดให้ดูหน่อย คนหายป่วยหายป่วยยังไง นมหนูอยู่ไหนลูกนมหนูอยู่ไหน นมหนูอยู่ไหน เอ๊ะหม่ำอยู่ไหนจ๊ะ เดี๋ยวขอตัวเติมหม่ำแป๊บหนึ่งนะครับ อยู่ไหนอ่ะ เด็กอยู่ไหน <laughs> โอ้โหเต็มหัวแล้วลูก <laughs> โอ้โหเต็มหัวหมดแล้วครับ เช็ดก่อนเช็ดก่อน เช็ดก่อน <laughs> ฮ่า ก็มีวิวัฒนาการนะครับจะเต็มขวบแล้วเอ้ยจะขวบเดือนไม่ใช่จะเต็มขวบ จะขวบเดือนแล้วครับพรุ่งนี้ก็ขวบเดือนแล้วนะครับก็มีวิวัฒนาการนะครับเสียงก็จะเริ่มเปลี่ยนมานะครับแต่ก็จะเริ่มดังขึ้นนะครับ คีย์เสียงก็จะใหญ่ขึ้นแล้วก็ ก็ก็จะดังขึ้นเวลาเรียกเวลาตอบนะครับก็จะชัดขึ้นเรื่อยๆนะครับ จะชัดเหมือนพี่ปันปันนะครับพี่ปันปันก็จะชัดก็จะร้องชัดอย่างนี้นะครับ อ่า ทำนมมื้อเย็นนะครับเดี๋ยวจะต้องมีแอบมามื้อค่ำพรุ่งนี้จะมีวันเกิดให้น้องนะครับ <laughs> จะเอาอะไรอ่ะพรุ่งนี้กินเค้กไหม หนูคุณทิ้ง กินเค้กไหม ทำไมมันเลอะจังเลยกินยังไงเลอะจังเลย อ้าวสะอาดแล้ว <laughs> แต่ไปขี้กากน้ำนมนะไม่ได้เลยนะเดี๋ยวไม่สวยนะ ฮ่าจะมีใครมารับเป็นหนูไปเป็นพรีเซนเตอร์อาหารบ้างไหมเนี่ย <laughs> หนูไปได้ไหมพรีเซนเตอร์อะไรดีนมแพะ อ่ะมัมก่อนมัมก่อน หมดแล้วครับเดี๋ยวขอตัวเติมแป๊บครับ นี่นะครับ ขวดที่สองครับ ตอนนี้มื้อละสองนะครับ มื้อละสองขวดนะครับ สองกล่องก็จะมีนมชงผสมให้กลางวันก็ก็ทุนไปหน่อยหนึ่งครับ ถ้าเป็นนมบัวแดงเลยหลักๆเลยก็สี่กล่องนะครับวันหนึ่งแล้วก็เป็นนมชงสองนะครับ เท่าไหร่ก็ต้องอัดเข้าไปแล้วครับ อันนี้นะฮะถ้าได้ถ้าได้ป้อนนมต้นทุนก็จะเพิ่มนะครับเพิ่มทุกฟาร์มนะครับ เพราะว่านมที่ชงมันก็จะประหยัดหน่อยแต่ก็คือต้องซื้อทุกอย่างก็ต้องซื้อครับแต่ถ้าเกิดว่าแม่น้องให้ให้นมเองได้เราก็จะ save ต้นทุนไปนะครับมันจะเป็นเรื่องที่ดีกับฟาร์มนะครับ ต้นทุนน้อยแม่พันธุ์ก็จะไม่แพงเวลาขายออกไปนะครับแต่ตัวนี้แพงมากครับค่าสินสอดแพงครับบอกไว้ก่อนพ่อหลงฮะ <laughs> ก็คงจะไม่มีอะไรมากมายนะครับ คลิปนี้ก็ไม่ยาวมากนะครับ มาให้นมมื้อเย็น อัปเดตอาการล่าสุดนะครับ หายดีเป็นปลิดทิ้งนะครับ เสียงใสจ้าเลยครับ วันนี้ทั้งวันเลยครับพี่ๆทำงานก็โอ้โหเรียกเขาทั้งวันเลย ไม่ยอมเลยครับ ฮ่าไม่ยอมเลยนะครับ ไม่ยอมเลยนะครับ อยากไปอยู่ในสะเก็ดข่าวจังเลย <laughs> ขอบคุณนะครับแม่แม่ เอฟ ซี ที่เป็นห่วงน้องนะครับก็เดี๋ยวพ่อขอตัวเล่นกับน้องสักแป๊บหนึ่งก่อนนะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะพา พาน้องเข้ากรงกันนะครับ <laughs> ขอบคุณนะครับ ที่ติดตามรับชมจนจบนะครับ ขอบคุณมากๆครับ ที่ไม่กดข้ามอะไรเลยนะครับ เผื่อไว้ก่อนนะซ้อมไว้นะเผื่อดัง <laughs> สวัสดีครับ